ทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนโมเดอร์นากันนะครับ ในส่วนของของที่เราจะเตรียมไปในการฉีดวัคซีนครั้งนี้นะครับ ก็จะมีบัตรประชาชนนะครับ และก็สำเนาบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนในการฉีดวัคซีน แล้วก็จะมีใบนัดนะครับที่โรงพยาบาลมอบให้ น้ำเปล่าเอาไว้ดื่มก่อนและหลังฉีดวัคซีน ยาแก้ปวดลดไข้นะครับ เช่นยาพาราเซตามอล ติดตัวเอาไว้นะครับ เพื่อบรรเทาอาการจากผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนนั่นเอง และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือหน้ากากอนามัยและก็แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ พอเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็ยื่นสำเนาบัตรประชาชนและบัตรประชาชนเนี่ยให้กับจุด reception ได้เลยครับ แล้วพี่ๆที่ reception นะครับ ก็จะให้บัตรคิวนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนมาครับ ในวันนี้เรามาก่อนเวลานะครับ ก็เลยได้เป็นคิวที่สี่นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ระหว่างรอฉีดวัคซีน หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเขาก็ติดพลาสเตอร์ให้แบบนี้เลยน่ารักมาก เสร็จแล้วก็จะมานั่งรอดูอาการประมาณ สามสิบ นาที พอเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับบ้านกันได้เลย ตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันว่าผลข้างเคียงเป็นยังไงกันบ้างครับ